สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แพรจะพาไปคาเฟ่มันหวานที่แรกในไทย เมนูมันหวานคือเยอะมาก อยู่ที่ CentralWorld ชั้น สาม อยู่หน้าโซน Japan Avenue เลยนะคะ ร้านนี้นะคะมีชื่อว่า Shi to ri ซึ่งวันนี้แพรจัดมาลองทุกเมนูเลยค่ะ อย่างละหนึ่งที่ เมนูแรกนะคะเป็นไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟมันเผา ในถ้วยนะคะจะเป็นไอศครีมซอฟท์เสิร์ฟรสมันหวานค่ะ เสิร์ฟคู่กับมันเผา เป็นมันหวานญี่ปุ่นเนื้อหวานฉ่ำเลย และเมนูถัดมานะคะ เป็นมันหวานเผาเครมบรูเล่ตัวนี้จะไม่ได้แค่โรยน้ำตาลแล้วเผานะทุกคน ข้างในเขาจะมีไส้ครีมคัสตาร์ดด้วยค่ะ พอตักออกมานะก็จะเจอเนื้อมันหวานเผาเนียนๆแล้วก็ไส้ครีมคัสตาร์ดละมุนละมุน ตอนที่ตักเข้าปากคืออย่างฟินเลยค่ะทุกคน และถ้าใครมาทานเดือนนี้นะคะ ตอนนี้เขามีเซตที่เป็น Perfect Christmas Set ด้วยค่ะหนึ่งเซตจะได้ สอง อย่างเลย จะได้เป็นซอฟต์เสิร์ฟอุจิมัทฉะผสมมันหวานเผาแบบ two-tone นะคะ เอามากินคู่กับมันหวานเผาเครมบรูเล่คือมันเข้ากันมากเลยค่ะเพื่อนๆ และถ้าใครชอบกินมันหวานเผาแบบปกตินะคะ ที่ร้านเขาก็มี เขาจะปอกเปลือกให้แบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าชอบ feel แบบกินแบบนมๆเน้นดูดนะคะแพรแนะนำให้สั่งเป็นมิลค์เชคมันหวานเผาเลย แก้วนี้เขาจะใช้ไอติมซอฟต์เสิร์ฟมันเผาค่ะ ปั่นผสมกับเนื้อมันหวานเผา เนื้อมันหวานจะแทรกตอนที่เราดูดเข้าไปด้วย แนะนำให้จัดมากินคู่กับมันเผาเลยค่ะละมุนมาก ส่วนอันนี้นะคะ ชิ้นใหญ่แล้วก็หนามาก เป็นซอฟต์คุกกี้ไส้มันหวานเผา เวลากินนะคะ แพรจะชอบเอาไปกินคู่กับมิลค์เชคมันหวานค่ะ ข้างในก็จะเป็นเนื้อมันหวานฉ่ำๆกินเพลินมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ และเมนูสุดท้ายที่แพรจัดนะคะ จะเป็นมันหวานสไลด์แผ่นบางๆเอาไปทอดกรอบค่ะ มีให้เลือกหลายรสเลย และถ้าใครชอบกินมันหวานแบบแพรนะคะ ต้องไปจัดเลยค่ะคาเฟ่นี้อร่อยจริง